สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้เราช่อง Yes I Do จะมาเล่าซีรีส์เรื่อง Red Rose ซึ่งเป็นซีรีส์แนวตื่นเต้นระทึกขวัญ ที่มีเรื่องย่อคือแก๊งวัยรุ่นได้เจอเข้ากับประสบการณ์สะเทือนขวัญในช่วงปิดเทอมหน้าร้อน หลังจากที่พวกเขาดาวน์โหลดแอปปริศนามาในเครื่อง ซึ่งแอปนี้ก็มาพร้อมกับเงื่อนไขอันตราย ที่อาจจะต้องเดิมพันด้วยชีวิต โดยคลิปนี้เราจะเล่า EP 1 และ 2 นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยครับ เริ่มเรื่องมาที่อลิซาเธอกำลังจะกลับบ้านจึงโทรศัพท์หาแม่ แม่ก็บอกว่าวันนี้เธอนั้นน่าจะกลับช้าหน่อย ให้อลิซานั่งแท็กซี่กลับไปก่อนเลย เมื่อเธอกลับมาถึงบ้านก็สั่งล็อกประตู แต่ว่าเครื่องก็เกิดขัดข้องไม่ยอมล็อก คือต้องขออธิบายก่อนว่าบ้านของอลิซาเนี่ยเป็นแบบ smart home ที่สามารถสั่งการอุปกรณ์ต่างๆ ด้วยเสียงได้ ในขณะที่เธอพยายามล็อกประตูอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงแม่เรียกจากข้างในบ้าน เธอจึงเดินตามเข้าไป ก็เจอกับทีวีถูกเปิดทิ้งเอาไว้อยู่ จึงจะปิดมัน แต่ทีวีกลับฉายภาพปัจจุบันของเธอขึ้นจอ อลิซาก็เลยตกใจรีบปิดมันทิ้งทันที และเดินตามหาเสียงแม่ขึ้นไปบนบ้าน แต่ก็ไม่เจอกับแม่อยู่ดี จากนั้นจู่ๆบ้านของเธอก็เปิดเพลงและเปิดปิดไฟเอง อลิซาจึงสั่งให้มันปิดทุกอย่างซะ จากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงแม่เรียกจากข้างล่างจึงลงไปดู ก็เห็นเป็นเงาดำๆ จึงสั่งให้บ้านนั้นเปิดไฟอีกครั้ง แต่ว่ามันไม่ยอมเปิดตามที่เธอสั่ง ด้วยความกลัวสุดขีด เธอจึงปีนหนีขึ้นไปบนดาดฟ้าของบ้าน ตอนนั้นเองที่แม่ก็มาถึงบ้านพอดี เธอเข้ามาในบ้านและเรียกหาอลิซาแต่ทันใดนั้นก็พบว่าลูกสาวของเธอกระโดดลงมาจากบนบ้านเสียชีวิตคาที่ และข้างๆก็มีโทรศัพท์มือถือถูกเปิดทิ้งไว้อยู่ 6 เดือนต่อมา เธอคนนี้มีชื่อว่าโรเชล เพื่อนสนิทของเธอสาวผมทองมีชื่อว่าเรน และสาวอวบคนนี้เธอชื่อว่าแอช พวกเธอเพิ่งจะสอบเทอมสุดท้ายเสร็จ และกำลังพูดคุยเกี่ยวกับปิดเทอมซัมเมอร์นี้ เรนเล่าว่าเธอต้องไปทำงานที่ร้านน้ำชากับแม่ แอชเล่าว่าเธอมีงานตั้ง3งานรออยู่ ส่วนโรเชล เธอนั้นทำงานไม่ได้ ต้องคอยอยู่ดูแลน้องสาวฝาแฝด ในขณะที่พวกเธอพูดคุยกันอยู่นั้น โนอาหนุ่มผมทองและแอนโทนีผมดำเพื่อนร่วมแก๊งของพวกเธอก็ตามมาสมทบ พวกเขาเดินไปที่เชิงเขาเพื่อรวมตัวกับเพื่อนคนอื่นๆ วันนี้ทุกคนมาฉลองเรียนจบกัน พวกเขาก็เปิดเพลงเต้นและดื่มกันอย่างสนุกสนาน จากนั้นแทชหนุ่มผมยาวก็เข้ามาร่วมแจมกับแก๊งของพวกเธอ แอชนั้นดูจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าแทชเท่าไหร่ แต่โรเชลก็บอกว่าเธอเป็นคนชวนแทชมาเอง แทชถามพวกเธอว่าศุกร์นี้เราจะไปปาร์ตี้กันที่บ้านของเบกกี้ฟ็อกซ์ใช่ไหม ทุกคนก็บอกว่าตนเองได้รับเชิญให้ไป ยกเว้นแต่โรเชล โรเชลก็น้อยใจนิดหน่อย เพราะว่าทุกคนนั้นได้รับเชิญ แต่กลับไม่มีใครบอกเธอเลย เรนจึงพูดขึ้นว่า เธอต้องอยู่ดูแลน้อง ฉันก็เลยไม่ได้บอก จากนั้นโรเชลก็ชวนแทชเข้ากลุ่มแชท Dickhead แทชเองก็ดีใจมากที่ได้เข้าแก๊ง เรนก็ไปคุยกับเบกกี้ว่าเธอขอพาโรเชลไปด้วยจะได้ไหม เบกกี้ก็อนุญาต แต่เธอบอกว่ามีค่าเข้างาน และต้องแต่งตัวดีๆนะถึงจะให้เข้า เธอนั้นรู้ว่าบ้านของโรเชลฐานะค่อนข้างยากจน จึงไม่ได้ชวนตั้งแต่แรก แล้วโรเชล เธอก็ขอให้แทชไปด้วย เบกกี้ก็ตอบตกลงแบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นัก จากนั้นโรเชลจะให้แทชช่วยจ่ายค่าเข้างานให้กับเธอ ซึ่งแทชเองก็ยินดีเป็นอย่างมาก เรนรู้ว่าโรเชลไม่มีเสื้อผ้าออกงาน เธอจึงเสนอให้ยืม แต่โรเชลก็ไปเหวี่ยงใส่เธอและบอกว่า ฉันไม่ใช่กล่องรับบริจาคนะ แล้วก็เดินหนีออกไป ในขณะที่ทุกคนสนุกกัน เรนก็สะกิดโนอาให้ตามออกไปในที่ปลอดคน แล้วจากนั้นทั้งคู่ก็จูบกัน ดูเหมือนว่าสองคนนี้เนี่ยจะมีใจให้แก่กัน โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าโรเชลแอบมองพวกเขาอยู่ และดูท่าทางเธอจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นัก หลังจากที่กลับเข้ามาในงาน เรนก็เข้าไปชวนโรเชลมาเต้นด้วยกัน แต่ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะยังหงุดหงิดอยู่ จึงขอปลีกตัวออกมาข้างนอกคนเดียว ในขณะที่โรเชลเดินอยู่นั้น ก็มีข้อความจากเบกกี้เข้ามา ซึ่งในนั้นมันเขียนว่า คิดว่าเธอน่าจะชอบนี่นะ ขอให้สนุก และปิดท้ายด้วยลิงก์ เธอจึงกดเข้าไปดูก็พบว่ามันคือลิงก์ดาวน์โหลดแอปที่มีชื่อว่า Red Rose แล้วก็ตัดภาพมาที่วันใหม่ที่บ้านของโรเชล เธอนั้นอาศัยอยู่กับพ่อและน้องฝาแฝดอีก2คน ส่วนแม่ของเธอเสียชีวิตไปแล้ว เธอก็บ่นกับพ่อว่าปิดเทอมนี้เพื่อนๆของเธอได้ไปทำงานกันหมด ส่วนเธอต้องมาคอยอยู่ดูแลน้อง พ่อเองช่วงนี้ก็ยุ่งกับงานจึงไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นัก หลังจากที่พ่อรับฟังเธอเสร็จ พ่อก็ฝากให้เธอไปรับน้องๆตอนเลิกเรียน กลับไปรับของเข้าบ้านด้วย ตัดภาพมาที่ในเมือง ตอนนี้แก๊งโรเชลพวกเขานัดกันมาซื้อขนมและเดินเล่น ก็เจอเข้ากับจายาที่นั่งพิมพ์งานอยู่ พวกเขาเข้าไปทักทายและชวนเธอไปงานปาร์ตี้บ้านเบกกี้ แต่จายาก็บอกว่าเธออาจจะไปเที่ยวกับเพื่อนเก่าที่แมนเชสเตอร์ โรเชลจึงพูดตัดบทแล้วก็ดูถูกเธอก่อนจะเดินจากไป ดูเหมือนว่าโรเชลเนี่ยจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าเธอเท่าไหร่นัก จากนั้นพวกเขาก็ไปเจอเข้ากับสองสาวเจนน่า พวกเธอชอบเข้ามาหาเรื่องเวนเป็นประจำ วันนี้เองก็เช่นกัน โรเชลเข้ามาขวางเอาไว้และต่อว่าพวกเธอ จากนั้นโรเชลก็ขอแยกตัวออกมา ในขณะที่เธอเดินกลับบ้าน ก็มีการแจ้งเตือนข้อความจากแอป Red Rose เข้ามา มันถามเธอว่ารู้สึกยังไงตอนนี้ เธอจึงกดหน้าเสียใจไป และจากนั้นมันก็ถามต่อว่าต้องการความช่วยเหลือไหม เธอก็เริ่มสงสัยว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน แต่ก็ตอบปฏิเสธแอปไป ตัดภาพมาที่เรน ในขณะที่เธอทำงานร้านน้ำชาของแม่เธออยู่นั้น ก็มีข้อความจากพ่อส่งมาให้เธอแอบออกไปเจอกัน คือพ่อกับแม่ของเธอเนี่ยหย่ากันแล้ว และแม่ก็กีดกันไม่ให้เธอกับพ่อติดต่อกัน แต่ว่าพ่อก็ยังคงแอบเจอเธออย่างลับๆอยู่ เมื่อเจอกัน พ่อก็เข้ามาถามสารทุกข์สุขดิบของเธอเหมือนปกติ ตัดไปที่บ้านโรเชล เธอกำลังเล่นกับน้องสาวฝาแฝด จู่ๆไฟก็ดับลง แล้วก็มีข้อความเข้าจาก Red Rose ถามเธออีกครั้งว่าต้องการความช่วยเหลือไหม ซึ่งครั้งนี้เธอก็ตอบใช่ไป แอปจึงบอกวิธีว่าเธอต้องเอาลิปสติกไปเขียนขอพร3ข้อหน้ากระจก เธอก็ลองทำตามดู โดยพรที่เธอขอคือความมั่งคั่ง อำนาจและความเคารพ เมื่อเขียนเสร็จ เธอก็ท่องคาถาตามที่แอปได้เขียนเอาไว้ พอท่องจบไฟก็ติดขึ้นมาทันที ด้านเรน เธอโทรหาโรเชล แต่โทรศัพท์ของโรเชลที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ มันก็กดตัดสายได้เอง จากนั้นเช้าวันรุ่งขึ้น โรเชลก็พบว่ามีชุดราตรีและรองเท้าอย่างดีวางไว้ที่หน้าบ้านของเธอ เธอนั้นดีใจอย่างมาก และหยิบมันมาเซลฟี่อัพลงโซเชียลใหญ่ จากนั้นเธอก็ใส่ไปอวดแก๊งเพื่อน เรนก็เข้ามาคุยถามกับเธอว่า เธอโกรธอะไรฉันหรือเปล่า เรื่องของโนอาเหรอ โรเชลก็ไม่ตอบ แล้วก็ประชดโดยการป่าวประกาศเรื่องเรนกับโนอา แล้วก็บอกให้ทั้งคู่จูบกัน เรนจึงประชดกลับโดยการจูบโนอา จากนั้นโรเชลก็กลับบ้าน เธอพาฝาแฝดไปเดินเล่นในป่า แล้วก็มีข้อความจาก Red Rose สั่งให้เธอจุดไฟ ดูเหมือนแอปมันจะรู้ว่าเธออยู่ไหนทำอะไร และคอยจับตาดูเธออยู่ตลอดเวลา แล้วเธอเนี่ยก็จุดไฟตามที่มันสั่งครับ จากนั้นโทรศัพท์ของเธอก็เปิดเข้าไปที่โหมดกล้องเอง เธอจึงหยิบมันขึ้นมาและส่องไปดูข้างหน้า ก็เจอเข้ากับเงาของผู้หญิงไม่มีหน้า ด้วยความตกใจ เธอจึงรีบดับไฟและพาน้องๆกลับบ้านทันที โรเชลไปเล่าเรื่องของกล้องถ่ายติดเงาให้กับแอชฟัง แต่เธอดูเหมือนจะไม่เชื่อ จากนั้นโรเชลก็ชวนแอชเข้าไปในเมือง แต่แอชก็บอกว่าเรามีแผนจะเข้าไปอยู่แล้วนี่ เธอไม่ได้รับข้อความจากเรนเหรอ จากนั้นโรเชลก็มาหาเรน เธอนั้นโมโหที่เรนส่งข้อความหาทุกคนยกเว้นเธอ แต่เรนก็พิสูจน์ว่าเธอนั้นส่งหาแล้ว แล้วก็ไม่ได้บล็อกเธอ ตอนนี้เรนเองก็เริ่มจะโมโหนิดๆ เพราะว่าเธอยังโกรธที่โรเชลสั่งให้เธอจูบกับโนอาต่อหน้าเพื่อนๆอยู่ ทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกัน และโรเชลก็ลามไปด่าถึงพ่อของเธอ ทำให้ทั้งคู่ยิ่งทะเลาะกันหนักขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นโรเชลก็กลับมารับฝาแฝดที่ฝากเอาไว้กับแม่ของเรน พร้อมกับฟ้องเธอว่าเรนนั้นแอบติดต่อกับพ่ออยู่ เมื่อเรนกลับมาถึงบ้าน แม่ก็ต่อว่าเธออย่างหนัก เพราะแม่คิดว่าการเจอเข้ากับพ่อจะทำให้ลูกของเธอเกิดอันตราย จากนั้นแม่จึงสั่งห้ามไม่ให้เธอออกไปไหน และส่งข้อความไปขอโทษโรเชล เธอเนี่ยก็ทำตามที่แม่บอก โดยส่งข้อความไปขอโทษโรเชล แต่ว่าข้อความที่โรเชลได้รับนั้น กลับเป็นถ้อยคำด่าหยาบคายและต่อว่าเธอ ทำให้โรเชลโมโหมาก วันรุ่งขึ้น เธอก็ไปขอรับอาหารบริจาคอย่างที่ทำเป็นประจำ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้ จึงเอาฮูดมาปิดบังใบหน้าเอาไว้ จากนั้นทั้งเรนและโรเชล ทั้งคู่ก็ได้รับข้อความที่ส่งหากันและกันว่า ไม่ชอบที่ทะเลาะกันแบบนี้เลย คืนนี้ไปคุยกันที่บ้านของเบกกี้นะ ทำให้ทั้งคู่ดีใจอย่างมากที่จะได้ปรับความเข้าใจกันสักที แต่หารู้ไม่ว่าข้อความพวกนั้นพวกเธอไม่ได้เป็นคนส่ง ตัดภาพมาที่บ้านเบกกี้ ตอนนี้เพื่อนๆเริ่มทยอยกันเข้ามาในปาร์ตี้ จายาเธอเข้ามาคุยกับแก๊งดิกเฮดเหมือนเธอพยายามอยากมีเพื่อน ด้านโรเชลที่เพิ่งมาถึงหน้างานก็เจอเข้ากับเบกกี้ เธอเลยถามถึงแอป Red Rose ที่เบกกี้ส่งมาให้ แต่เบกกี้เนี่ยก็ทำหน้างงๆแล้วบอกว่าเธอไม่ได้ส่งอะไรให้นะ แล้วก็เดินจากไป เมื่อเข้าไปในงานก็มีข้อความจากแอป Red Rose สั่งให้เธอไปจูบกับโนอา เธอเนี่ยก็ตอบปฏิเสธไป แล้วจากนั้นจู่ๆไฟก็ดับลง แล้วก็มีคลิปตอนเธอไปขอรับของบริจาคถูกฉายขึ้นจอทีวี จากนั้นภาพก็ตัดไป เพื่อเป็นการขู่เธอที่ไม่ยอมทำตามคำสั่ง จากนั้นก็มีข้อความเข้ามาสั่งให้เธอไปจูบกับโนอาอีกครั้ง คราวนี้เธอรีบทำตามคำสั่งทันที ตอนนั้นเองที่เรนก็เข้ามาในงานและเห็นฉากจูบเข้า เธอถึงกับยืนนิ่งทำอะไรไม่ถูก แล้วโรเชลก็หนีออกจากงานไป จากนั้นเธอก็ได้รับข้อความจาก Red Rose มันส่งรูปน้องสาวฝาแฝดที่อยู่ในบ้านมาให้เธอ และในรูปนั้นก็มีเงาของแม่เดินเข้ามาและพูดว่า ไม่ต้องห่วงนะ แม่จะดูแลน้องๆเอง โรเชลรีบวิ่งกลับมาที่บ้านทันที เมื่อถึงบ้านก็พบว่าไฟไม่ติด และประตูหลังบ้านเปิดอยู่ เธอตกใจสุดขีดรีบออกตามหาน้องสาวฝาแฝด และทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงน้องตะโกนบอกว่า พวกเราซ่อนอยู่ในนี้ เธอจึงรีบไปช่วยน้องออกมาจากห้องใต้บันได น้องนั้นเล่าให้เธอฟังว่า เห็นคนอยู่ในสวน และจากนั้นไฟก็ดับ และจู่ๆก็ได้ยินเสียงโน้ตบุ๊กดังขึ้นมาจากชั้นบนบ้าน โรเชลจึงรีบขึ้นไปดู หลังเดินสำรวจดูก็พบว่ารูปแม่ของเธอนั้นหล่นแตกอยู่ แต่กลับไม่เจอคนที่บุกรุกในบ้าน จากนั้นเธอก็พาน้องๆเข้าไปนอน ด้วยความเป็นห่วง เธอใส่สร้อยไม้กางเขนให้กับน้องและบอกว่าพวกเราจะเล่นเป็นโบสถ์กันนะ จากนั้นเธอก็พยายามจะลบแอป Red Rose ออกไปจากเครื่อง เช้าวันรุ่งขึ้น โรเชลก็เข้ามาถามกับพ่อว่าเชื่อเรื่องผีไหม พ่อเห็นว่าเธอดูไม่ค่อยสบายใจ ก็ถามว่าอยากให้พ่ออยู่ด้วยหรือเปล่า แต่เธอก็ไม่กล้าบอกเรื่องทั้งหมดกับพ่อ จากนั้นแอป Red Rose มันก็เปิดตัวขึ้นมาเอง และบอกว่ามีคนอยากคุยกับคุณ โรเชลจึงลองตอบตกลงไป จากนั้นก็มีเสียงของแม่ของเธอดังขึ้นมา ทำให้ตอนนี้โรเชลทั้งกลัวและสับสนเป็นอย่างมาก ตัดภาพมาที่เรน เธอตื่นขึ้นมาก็เห็นโรเชลโพสต์รูปจูบกับโนอาลงในโซเชียล ทำให้เธอรู้สึกเสียใจอย่างมากจนถึงกับตัดพ้อกับแม่ว่าเธอผิดอะไร ช่วงนี้โรเชลทำตัวแปลกๆ โทรไปก็ไม่ยอมรับ ข้อความเองก็ไม่ยอมตอบ แถมยังโพสต์รูปจูบลงในโซเชียลอีก ด้านโรเชล เธอไปส่งน้องที่โรงเรียนแล้วก็เจอเข้ากับแอนโทนี เขาเข้ามาถามเธอว่าเธอโอเคไหม ทำไมถึงไม่ตอบข้อความเพื่อนๆเลย โรเชลก็ถึงกับงง เพราะว่าเธอส่งข้อความหาทุกคนแล้ว และส่งไปขอโทษเรนแล้ว แต่แอนโทนีก็ยืนยันว่าไม่มีใครได้รับข้อความจากเธอเลย โรเชลก็เลยบอกให้เพื่อนๆเลิกยุ่งกับเธอ เดี๋ยวเธอจะจัดการเรื่องทั้งหมดเอง และจากนั้นเธอก็กลับบ้านเขียนจดหมายและนำดอกไม้ไปสอดที่ใต้ประตูบ้านของเรน ส่วนเรนเธอก็เจอเข้ากับไซมอน เขานั้นเป็นคู่เดทของแม่เธอ และมารับแม่ไปเดทข้างนอก ไซมอนก็ดูจะอัธยาศัยดีเข้ากับแม่ของเธอได้ และจากนั้นเรนได้อ่านจดหมายของโรเชล เธอก็รีบไปหาทันที เพราะว่าในจดหมายมันเน้นว่า ฉันกลัว อย่าแชทมาหาฉัน ให้มาหาที่บ้าน เมื่อมาถึงบ้านของโรเชล ทั้งคู่ก็ออกมาพูดคุยกันนอกบ้าน โดยโรเชลได้บอกให้เรนเงียบก่อนอย่าเพิ่งพูดอะไร และจะเปิดแอปให้เธอดู แต่เจ้าแอปเนี่ยมันก็ดันซ่อนตัวเอง โรเชลพยายามอธิบายว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดจากแอป Red Rose ส่วนเรนก็เอาแต่พูดและไม่เข้าใจสถานการณ์ที่โรเชลกำลังเผชิญอยู่ ทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันหนักจนถึงขั้นผลักกันล้ม และจากนั้นเรนก็เดินหนีกลับบ้านไป เมื่อโรเชลกลับเข้ามาในบ้านก็พบว่าโซเชียลของเธอนั้นมีการโพสต์คลิปที่เรนผลักเธอล้มลงเมื่อครู่ เธอก็ตกใจมากเพราะว่าเธอเองไม่ได้เป็นคนโพสต์ เช้าวันรุ่งขึ้นพ่อและน้องสาวของเธอต้องเดินทางไปที่ต่างเมือง แต่เธอไม่ไปด้วย เพราะว่ามีเรื่องที่ต้องจัดการ เธอแวะไปหาแม่ที่สุสาน เพราะเธอไม่เชื่อว่าสิ่งที่เห็นนั้นคือแม่จริงๆ และเชื่อว่าอาจจะเป็นผีตนอื่นที่กำลังตามหลอกหลอนเธออยู่ จากนั้นเธอก็ไปที่โบสถ์เพื่อทำพิธีไล่ผี เธอเปิดบทสวดจากในเน็ตเพื่อทำพิธี แต่จู่ๆมือถือก็เปิดเป็นกล้องหน้า เธอเห็นวิญญาณที่มีรูปร่างเป็นแม่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และเรียกชื่อของเธอ โรเชลก็ตกใจกลัวสุดขีด เธอจึงเอาน้ำมนต์สาดไปที่โทรศัพท์ แต่แล้วจู่ๆมันก็หายไป โรเชลเดินกลับด้วยความโล่งอก คิดว่าพิธีนี้นั้นสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อถึงบ้านเธอก็ลงไปแช่อ่างอาบน้ำอย่างสบายใจ แต่จู่ๆก็มีเสียงเพลงดังขึ้น ตัดภาพมาที่แก๊งดิกเฮดทั้ง 5 คนมารวมตัวกัน และพูดถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น รวมถึงเรื่องที่โรเชลทำตัวแปลกๆไป ทำให้เพื่อนๆได้ข้อสรุปว่า เธอน่าจะต้องการความช่วยเหลือ จึงรีบไปหาโรเชลที่บ้านทันที พวกเขาเข้าไปเคาะประตูและทุบกระจกอยู่นาน แต่ก็ไม่มีใครออกมาเปิด เมื่อเช็คโซเชียลของเธอก็เห็นว่าเธอโพสต์ว่าต้องการหาเพื่อนใหม่ และจะคัดตัวพรุ่งนี้ เพื่อนๆหัวเสียเป็นอย่างมากที่เธอเล่นแบบนี้ จึงแยกย้ายกันกลับบ้าน วันรุ่งขึ้น พ่อและน้องๆก็กลับมาถึงที่บ้าน พวกน้องๆจะเข้าไปในห้องน้ำแต่กลับพบว่าประตูมันล็อกอยู่ จึงขอเรียกให้โรเชลออกมา แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ พ่อจึงพังประตูเข้าไป แล้วก็พบว่าเธอนั้นนอนเป็นศพอยู่ในอ่างอาบน้ำ เมื่อเพื่อนๆรู้เรื่อง พวกเขาก็เสียใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเรน เมื่อมาถึงงานศพ เธอก็พูดขึ้นว่า โรเชลไม่ได้ฆ่าตัวตาย จนแม่ของเธอต้องมาพาเธอไปนั่งและปลอบ เมื่อเสร็จงาน ระหว่างเดินกลับ เรนก็ได้รับข้อความจากโรเชล เพื่อนๆก็งงกันมากว่าโรเชลนั้นตายแล้ว และโทรศัพท์ก็พังจะส่งข้อความมาได้ยังไง เรนจึงกดเข้าไปดู ก็พบว่ามันคือลิงก์โหลดแอป Red Rose โดยความที่เธออยากรู้สาเหตุการตายของโรเชล จึงตัดสินใจกดโหลดมันทันที และก็จบไปแล้วนะครับกับซีรีส์ Red Rose EP 1 และ 2 เป็นยังไงกันบ้างสนุกหรือเปล่าครับ บอกเลยว่าหลังดู EP 2 จบเนี่ยอารมณ์ค้างเต็มที่ อยากกดดูตอนต่อในทันทีเลย ผมอุตส่าห์คิดว่าโรเชลเนี่ยจะได้เป็นตัวหลักในการดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆ แต่ยังไม่ทันไรก็ตายซะแล้ว EP ต่อไปเนี่ยคิดว่าคงจะได้ดูมุมมองของเรนบ้าง ซึ่งน่าติดตามว่าเธอเนี่ยจะเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันกับโรเชลหรือเปล่า และแอปปริศนานี้มันคืออะไรกันแน่ ถ้าอยากรู้ต้องลองติดตาม EP ต่อไปนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็รบกวนกดไลค์กับ Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ